สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่กำลังตามหารถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมวุฒินะครับจากบริษัททออโต้ก็มาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งมาจอดเมื่อเช้าเลยนะประมาณแปดโมงนะตอนนี้ก็เก้าโมงก็ถ่ายคลิปแล้วก็มาลงให้พี่เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับช่วงนี้ใครที่กำลังตามหา Mazda สองนะครับวันนี้จัดให้ราคาดีมากๆนะครับราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกมากเลย เป็นรถนะครับแนวแบบว่า Eco Car ทรงสปอร์ตที่พิมพ์นิยมนะครับวัยรุ่นชอบมากๆ แล้วก็ออปชันเนี่ยบอกได้เลยว่าให้มาเนี่ยจุใจอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ตัว Sport High Connect นะครับเป็นตัวรองท็อปรุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับณวันนี้มือสองผมขายเนี่ยจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ยเปิดราคาให้เลยเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับเรทผ่อนประมาณ หกพัน เท่านั้นตลอดอายุสัญญานะครับคุณจะได้รถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันเครื่อง Skyactiv นะครับได้ออปชั่นที่เยอะนะครับได้ราคาที่ถูกแล้วก็ได้ทรงที่ค่อนข้างร่วมสมัยวัยรุ่นนิยมแน่นอนนะครับและคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะครับตัวรถจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันเลยทีละจุดดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะครับอันดับแรกนะครับย้ำอีกรอบนะรถเนี่ยยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบสีหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับระบบไฟด้านหน้าของเขาจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime มาให้ไฟตัดหมอกมีมาให้นะเป็นแบบ แอล อี ดี เห็นจิ๋วๆแบบนี้สว่างนะคุณผู้ชมนะเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับตัดกับตรงข้างล่างที่เป็นชุดแต่งเหมือนลาย Kevlar คาร์บอนนั่นเองนะครับประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็พวกเหลี่ยมสันมุมคมนะครับสวยงามชัดเจนนะครับสวยงามชัดเจนล้อแม็กเดิมนะครับมากับยางฮันคุกนี่เห็นไหมตัวแม็กเนี่ยสวยมากนะสังเกตได้เลยว่าไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับ เป็นล้อแม็กขอบสิบห้ายางก็สเปคหนึ่งเก้าห้าทับห้าห้านั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นพรบภาษีเดี๋ยวผมดูแลต่อให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับราคานี้เดี๋ยวผมดูแลให้ครบจบเลยนะครับแน่นอนฮะโฉมนี้กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยนะครับอ่ะด้านในแผงประตูไล่ทีละจุดเลยแผงประตูข้างในจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับหนัง Alcantara นะหรือว่าเป็นผ้าหนังกลับอะไรประมาณนั้นนะอารมณ์คือแบบดีเลยสวยเลยแล้วก็ผิวสัมผัสดีมากนะครับภายในก็เป็นสวยงามตัดกับสีดำ piano black นะครับคอนโซลด้านในสวยงามไม่ว่าจะเป็นตัวจอกลางคอนโซลหน้าทุกอย่างคือเป๊ะเลยไม่มีช้ำนะครับตรงนี้ confirm นะเดี๋ยวออปชั่นผมมานั่งเล่นให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะเป็นอาร์คละกัน อื้อหือแน่นมาก เม็ดอาร์คนะครับคมลึกสวยงาม นะครับคมลึกสวยงามชัดเจนนะซื้อรถกับเราเรามีการรับประกันให้หากซื้อไปนะครับเพื่อนๆไปตรวจเจอนะครับว่ารถเนี่ยเม็ดอาร์คหายโดนชนมาตีลังกาจอดจมน้ำขึ้นสนิมนะเราซื้อคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะให้ดูด้านในนะครับตัวห้าประตูเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับตามปกตินะเดี๋ยวผม test พับให้ดูนะครับภายในสวยนะตัวเบาะนะครับสภาพดีเลยนะครับไม่มีช้ำไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คด้านข้างก็สวยงามครับเหมือนเดิมทุกจุด นะสมบูรณ์ครับรถคัดมาให้แล้ว นะครับราคานี้ซื้อไปไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับซื้อไปยังไงก็สบายใจและของเรามีไฟแนนซ์บริการรองรับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆแบงค์นะครับได้ข้อเสนอที่ดีมากๆเลยหรือว่าใครแบบว่ามีเปิดใช้บัตรประชาชนอ่ะเปิดใช้บัตรเครดิตอยู่นะบัตร บัตรประชาชนไปเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับทักทายเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับด้านท้ายไฟท้ายเดิมสวยงามนะครับก็ไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่มีแตกร้าวแต่อย่างใดนะครับโลโก้ด้านท้ายอยู่ครบสมบูรณ์แล้วก็คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้สี่จุดด้านท้ายนะครับส่วนทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นกรุงเทพนะครับเพราะรถเราซื้อสดเข้ามานะแล้วก็โอนเข้ามาเป็นชื่อของทางบริษัทเลย นะครับสักครู่นะรถล็อกอยู่ นะครับอาจจะบอกว่ามันสามารถเปิดที่ตรงรีโมทก็ได้นะครับเปิดที่ด้านในก็ได้แล้วก็สามารถเปิดที่ตรงนี้ก็ได้นะเปิดได้สามมุมมองนะครับ คลิกอย่างนี้นะเรียบร้อย นะครับ อ่านี่ได้แล้ว นะครับด้านในก็พื้นที่เก็บของก็ลึกโดยประมาณประมาณหนึ่งนะครับผมไม่ได้ลึกมากอะไรเพราะว่ามันเป็นรถแบบแนวอีโคคาร์ห้าประตูแต่ถามว่าจุของได้เยอะไหมผมว่าเยอะพอสมควรนะครับส่วนเบาะแถวหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ อ่าเดี๋ยวพับให้ดูกันนะครับ นี่ อึ๊บอ่ะ นี่อึ๊บแบบนี้นะก็เพิ่มพื้นที่นะครับใช้สอยด้านท้ายให้ค่อนข้างเยอะเลยนะใครกำลังเลงอยู่นะมาแล้วนะตัว Mazda สองนะครับดูข้างในฮะน็อตเดิมครับ นะน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับ นะครับไม่ว่าจะน็อตบานประตูหลังนะครับสปอตเม็ดอาร์คของเดิมชัดเจนนะครับเพราะโดยปกติถ้ารถเคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะชนเข้ามาด้านท้ายยิ่งแฮชแบ็กนี่ยิ่งดูง่ายเลย ชนมาเนี่ยปึ้งเนี่ยอันนี้ต้องถอดละฝาหลังเนี่ย นะน็อตต้องถอดต้องมีการดึงเอาไปเคาะทำสีนะครับอันนี้คือของเดิม นะครับ ส่วนภายในนะครับภายในประมาณนี้เลย นะเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คด้านข้างสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาว่าให้ดูแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งไม่ให้ดูรถเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าให้ดูเลย นะของเดิมชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คกลมสวยหมด ทุกอย่าง นะครับทุกอย่าง อ่ะต่อมาครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่เปิดให้ดูเลย นะครับของเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะนะครับ ซื้อไปยังไงก็ สบายใจได้เลยนะครับ เน้นไปเลยว่าใช้งานยาวๆนะครับ มีบริการหลังการขายให้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้งานบริการดีๆนะครับ ได้รถมีการรับประกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจอยู่ไหมนะฮะ อ่ะต่อมานะครับ มาดูที่ตัวเบาะฝั่งคนขับบ้าง ปีกเบาะสวยนะครับ รถดูไม่ยากฮะ อันนี้ปีกเบาะเดิมนะครับ ไม่ได้ผ่านการซ่อมหรือว่าอะไรนะ รถมันเพิ่งมานะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับ ระบบสตาร์ทก็เป็น push start นะครับ กด ทีเดียวติดเลยนะครับพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ รับสายวางสายได้ และคันนี้มีตัว Cruise Control ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะเป็น Eco Car ในราคา สามแสน ที่มีตัวนี้มาให้บอกเลยว่า ถ้าเทียบกับรถทุกค่ายนะ ใน weight เดียวกันเนี่ย ไม่มีค่ายไหนให้คุณมานะครับ ใน weight ปีเดียวกันนะครับ กับราคาแบบนี้ อันนี้เขามีให้คุณมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลขไมล์การใช้งานคันนี้ไมล์เดิมแท้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ ไมล์เดิมแท้แน่นอนนะครับ มีตัวให้ดูนี่ด้วยนะ ตัวเลขมาอ่าความเร็วนะ มันจะสะท้อนนะ ชื่อศัพท์ทางการเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับ แต่ว่าช่องเรานะเป็นแบบง่ายๆบ้านๆอยู่แล้วนะครับ จอกลางนะครับ touch screen นะครับ ก็สามารถต่อเชื่อมต่อได้หลายอย่างนะครับ วิทยุบลูทูธ <coughs> นะครับ หรือว่า T-Link นะครับต่างๆได้หมดนะ Navi นะ อัปเดตดูได้ปกติทั่วไปนะครับ ส่วนเรื่องของระบบแอร์นะครับ ตามสไตล์ Mazda ครับ เป็นแบบออโต้นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบแสดงผลแบบ แอล อี ดี นะ เป็นแบบโหมดออโต้แล้วก็ปรับแรงอุณหภูมินะครับ ก็ตามแบบนี้นะ เป็นแบบ manual นะ ตามสไตล์นะครับ โหมดแอร์มีให้เลือกเล่นโดยทั่วไปนะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้างนะ มีที่ใส่ Memory Card นะครับ นี่ไว้สำหรับใส่พวก Navi นะ ใครจะดูแผนที่นะ ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะครับ สอง จุดนะครับ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ครบเลยนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สับเกียร์ R กล้องถอยติดให้ทันทีแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ต โหมด normal นะ สามารถคลิกเล่นตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอีกส่วนเลยก็คือตรงกลางตรงนี้ฮะ เราสามารถขับรถไปแล้วก็control จอตรงกลางตรงเนี้ย เราไม่ต้องไป touch screen เราสามารถปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกผ่านตรงนี้ควบคุมผ่านตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานง่ายตอบโจทย์ครับ Mazda สอง นะครับ เป็นรถอีโคคาร์ที่ค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็ประหยัดมากๆด้วยนะครับ ที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับ หลังคาบ้างดีกว่านะปืนไฟติดครบหมดนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์เดิม ส่วนฝั่งคนขับนี่มีกระจกให้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาที่อยากจะให้รับชมเลยก็คือในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ มาดูกันซิว่าจะสวยขนาดไหน อ่า หน้าห้องเครื่องนะครับก็ จะเป็นโครงสร้างเดิมนะครับน็อตเนิร์ดด้านโครงด้านข้างแก้มข้างปกติ นะครับก็จะเป็นสไตล์เดิมนะครับแล้วก็ตัว Mazda สองเนี่ยนะพื้นเพเขาจะไม่ได้ใส่ตัวฉนวนกันความร้อนมานะครับเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็มอกอยู่ครบโลโก้ Mazda นะครับของเดิม นะครับครบสมบูรณ์ส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็น Skyactiv สี่สูบเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ประหยัดน้ำมันนะครับบอกเลยว่าประหยัดขับขี่ดีนะครับคล่องตัวมากนะครับ Mazda ช่วงล่างดีด้วยอันนี้บอกเลยนะช่วงล่างดีนะครับแบตเตอรี่ของเหลวตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วง นะครับใครกำลังหาหรือกำลังตัดสินใจดูนะอยากจะออกรถสักคันนะครับหาเลทผ่อนประมาณเดือนละ หกพัน นะครับประมาณ หกพัน กว่าบาทเนี่ย นะแต่อยากได้รถปีใหม่ๆเน้นออปชั่นนะครับขับไปทำงานไม่อายเพื่อนนะขับไปเรียนก็ไม่อายใครนะครับ Mazda สองนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะบอกเลยว่าขายดีมากๆนะสำหรับตัวผมเองนะครับและส่วนตัวเองก็เคยใช้มาแล้วด้วยนะครับเลยกล้ายืนยันนะครับว่าใช้ดีนะครับใครสนใจนะครับ Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดสาม Sport ตัว High Connect ตัวรองท็อปแบบนี้ ย้ำราคาอีกรอบครับเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้สวัสดีครับ